สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn นะคะ วันนี้ออนจะพาทำกระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอยค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ ตามไปชมเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาตัดขั้วกระเจี๊ยบออกก่อนนะคะ ตัดออกให้หมดเลย เสร็จแล้วเราจะนำไปล้างให้สะอาด แล้วเราจะไปลวกก่อนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ล้างกระเจี๊ยบเสร็จแล้ว แล้วเรานำมาลวกค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีน้ำแข็งนะคะ เอาไว้ นอกน้ำเย็นนะคะ เวลาเราลวกเสร็จแล้ว ลวกก็ประมาณ 2-3 นาทีแค่นั้นค่ะ การลวกกระเจี๊ยบนี้ทำให้กระเจี๊ยบมีความเขียวสดและกรอบนะคะ เวลานำไปผัด เราก็จะได้รสชาติที่กรอบหวานค่ะ หลังจากเราแช่น้ำเย็นแล้วเราก็ตักออกนะคะ แล้วก็นำไปผัดปกติค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ราดด้วยซอสหอยนางรม แค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทยดำได้ค่ะ ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ทานกับน้ำพริกอร่อยเลยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำกระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอยของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ